สวัสดีครับน้าโด้เองครับผมวันนี้น้าโด้พามาเที่ยวฟาร์มผักไฮโดรนะครับ เป็นของเพื่อนน้าโด้เองนะครับชื่อคุณจี๊ดนะครับก็คุณจี๊ดเนี่ยเคยไปทำคลิปกับเราที่มุกดาหารริมโขงมาแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับวันนี้จะมาเยี่ยมฟาร์มผักไฮโดรของคุณจี๊ดนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างผักจะสวยงามน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ถึงแล้วนะครับเป็นฟาร์มเล็กๆอยู่ในบ้านนี้เองนะฮะก็ปลูกเองทานเองทานไม่หมดเหลือก็ขายนะครับคุณจี๊ดตามสไตล์แกนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ครับคุณจี๊ดรออยู่แล้วครับ
สวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวคุณจี๊ดพาผมไปดู ฟาร์มผักของคุณจี๊ดนิดหนึ่งครับจี๊ดช่วยแนะนำหน่อยอันนี้ผักอะไรฮะ
ได้ครับ อันนี้จะเป็น butterhead ตัวนี้
อันนี้เนี่ย
butterhead
butterhead นะฮะ
ใช่ นี่ green oak
อันนี้ green oak
ใช่นี่ส่วนนี้สีแดงนี่ก็เป็น red oak ครับ
red oak
อืมนี่ก็จะมีค้าๆกันไป
อันนี้อะไร green oak ป่ะครับคุณจี๊ด
อันนี้ butterhead ครับ
butterhead อ๋อนี่คือ
ใช่ถ้า green oak จะเป็นอย่างนี้ใบมันจะเป็นอย่างนี้
green oak อ๋อ
เขียวๆอ่อนๆนะนี่
โอ้โหนี่ผักคุณจี๊ดนี่โอ้โหงามมันเนี่ย
ฟิลเล่
ไหนไหนฟิเล่
นี่
อ้าวแล้วไม่มีต้นเดียวครับคุณจี๊ด
ปลูกน้อยครับรอบนี้
อ๋อมีต้นเดียว
ใช่ ใช
โอ้โหอันนี้คุณจี๊ดขายหรือคุณจี๊ดกินเองเนี่ย
่ ก็ทั้งสองอย่างเลยครับก็มี
โอ้โหดู
เพราะมันมีน้อยครับมีแค่นี้ เพื่อนๆก็ใครอยากกินก็
อันนี้เขาจองกันหมดแล้วครับ
ใช่ครับ
หมดเลยเหรอ
หมดเลยครับ
โอ้โห
<laughs> อันนี้กำลังแบ่ง
เหลือให้ผมสักถุงเลย
<laughs> กำลังแบ่งให้อยู่ครับว่าแบบคนละถุงสองถุง
อ๋อคนละถุงสองถุง
อืมปลูกน้อยก็อย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋อปลูกน้อยเนาะ
ใช
ก็
่
เพื่อนๆกันก็กินกันไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็อยากให้กินทุกคนแหละครับแต่ว่ามัน ไม่พอจริงๆ <laughs> ก็อันนี้เพิ่งอายุได้3 สัปดาห์ red oak ครับ red oak นี่ ฟิลเล่
Red oak อ๋อนี่ฟิลเล่ต้นเมื่อกี้เนี่ยนะ
ฟิลเล่ ใช่ใช่แล้วก็อันนั้น green cos
อ๋อ คือตอนแรกคุณจี๊ดต้องมาเพาะไว้อย่างนี้ก่อน
ไม่ฮะอันนี้คือระบบน้ำนิ่ง
ฮะ
ระบบปลูกแบบน้ำนิ่ง
น้ำนิ่งคือ
ก็คือน้ำจะอยู่
อ๋อ
ขังไว้นี้เลย แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้
ไหน
นี่คืออีกระบบหนึ่ง
เปิดผมดูอีกทีครับ
อืม
แล้วอะไรเนี่ยคราบอะไรเนี่ย
มันเป็นค่าปุ๋ยผสมของมันอยู่ในข้างนี้แหละฮะ
อ๋อเนี่ยฮะ
อืม
เนี่ยจะมีคราบๆนะครับ
ก็อาจจะเป็นของถุงพัดถุงดำ
อ๋อนี่ลากมาอย่างงี้
ใช่
อ๋อ
นะก็ปล่อยทิ้งลองปลูกทั้งสองระบบดู
โอเคครับ อ๋อเป็นระบบน้ำนิ่ง
น้ำนิ่ง
อ๋อนี่ก็คุณจี๊ดก็เป็นแปลงทดลองของคุณจี๊ดเนาะ
ใช่ ใช่
ส่วนแปลงใหญ่นี่ก็เป็นระบบน้ำอะไรครับ
น้ำวนครับเป็นระบบน้ำวนใช่ก็
น้ำวน
นี่เลย จาก
อ๋อนี่ข้างล่างมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ถังปุ๋ย สูบน้ำขึ้นไปลงราง แล้วก็วนไปด้านนู้นแล้วก็ย้อน ท่อกลับมาลงถังปุ๋ย
อ๋อนี่ถังปุ๋ย
ใช่
สูบน้ำขึ้นตรงสายยางนี่นะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็นี่ฮะสายยาง
กิน ลงเข้าราง
เข้าราง
อืม
อ๋อนี่ไง
อืม
สายยางนี่ก็เข้าราง
อืม
อ๋อคุณจี๊ดเจาะเป็นรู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 อย่างนี้เลยแปลว่าด้านนี้คือสูง
ใช่ ใช่
อ๋อสุดนู่นคือต่ำ
ใช่
อ๋อน้ำก็ไหลไปตรงนู้น
ใช่
แล้วยังไงครับไหลแล้วไงครับแล้วมันกลับมาที่เดิมเหรอครับ
ได้ครับมาลองดู นี่คือรวมน้ำ พอลงมาที่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ จะมีท่อ นี้ ลงเป็นยาวไปลงที่บ่อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
โอ้โหนี่ครับนี่ก็เป็นผักไฮโดรนะครับของ คุณจี๊ดนะครับ
อืม ส่วน
คุณจี๊ดนี่ก็โอ้โหสวยเลยอ่ะผมชอบอ่ะ
ตรงนี้จะตรงช่วงนี้ผักมันจะยืดหน่อย
ยืดคืออะไรครับ
ก็คือมันโดนแสงน้อยแล้วผักมันจะยืด ชี้ตรงขึ้น
อย่างนี้เหรอ
ใช่อย่างนี้เลย น่าอยู่นี่ใกล้ๆนี่ก็ได้
อ๋อ อ๋อนี่ อ๋อยกขึ้นมาอย่างนี้เหรอคุณจี๊ด
ใช่ครับ
โอ้โห
ใส่ ท่อนี้ แต่อันนี้มันยืดไปหน่อยเพราะว่า
อ๋ออย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ
มันก็ใช้ได้กินได้แหละแต่มันไม่สวยแค่นั้นเอง
แล้วสวยต้องเป็นไงครับ
ถ้าสวยต้องฝั่งด้านนู้นเลย
คือที่มันไม่สวยนี่เพราะว่ามันโดนแสง
น้อย
น้อย
ใช่
มันก็เลยต้องยืดตัวเองเพื่อหาแสงอ๋อ
แล้วตัวเองเพื่อหาแสงใช่
ไหนครับที่ว่าสวย
นี่เลยดู
อ๋อโอ้โหนี่อันใหญ่เลยครับคุณจี๊ด
มันจะเป็นพุ่ม
โอ้โห
มันจะไม่ยืดซึ่งมันก็จะแบบเป็นพุ่ม
คุณจี๊ด อ๋อเป็นพุ่มเหมือนเออว่ะ
แบบออกกว้างอืม
มันกลมจริงอ่ะ
ใช่ อย่างเงี้ยถึงจะสวยแล้วดูใบข้างล่างนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืมอืม
มาดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อยขอดูด้านล่างใกล้ๆหน่อยครับ โอ้โหนี่รากมันแบบ
อืม
อ๋อแบบนี้นี่เองนะครับนี่ก็คือผักไฮโดรอันนี้เรียกอะไรนะกรีนโอ๊ก
กินโอ๊กใช่
ก็ไปทำสลัดทำเป็นสเต็กก็ได้นะกินกับสเต็ก
ได้เลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็แนะนำเป็นเหมือน อะไรนะแบบใบเดี่ยวแล้วกินกับเนื้อย่าง ที่ที่แบบกินแบบเปล่าๆอ่ะ เป็นผักอ่ะ
อ๋อเป็นเมี่ยงเหรอ
ไม่มันก็ไม่
หมายถึงงั้นเหรอ
จะว่ายังไงก็ได้คือเหมือนแบบกินเนื้อย่างเสร็จแล้วก็เอาผักเนื้อใบหนึ่งกินเปล่าๆตาม ได้เลย
อ๋อเป็นผักแก้ม
กับแก้ม
อ๋อคุณจี๊ดก็แหม
ประมาณนั้น <laughs>
<laughs> ภาษาไทยไม่แข็งแรงนะคุณเนี่ย
ไม่แข็งแรง นึกภาษาไม่ออก นี่คือต้น butterhead
Butterhead
ใช
รส่ชาติเป็นไงชิมได้เลยไหม
มันก็กรอบนะ
ต้องล้างก่อนไหม
ล้างก่อนดีกว่า
ล้างก่อนดีกว่าเนาะ
สักหน่อยดีกว่าใช่เพราะว่ามันจะมี เพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมีมันก็มีแมลงมากัดกินบ้างนิดหน่อย มีหลังคาพลาสติก กันฝนเฉยๆ ไม่ได้อะไรเลยแค่กันฝน
ออกกันฝนเฉยๆไม่
ใช่
ได้กันแดด
ใช่เพราะค่ากันแดดคือเราต้องใช้สแลน ในการพรางแสง
อ๋อเหรอ
ต้องสแลนสีดำเพื่อพรางแสงแค่นั้น ส่วน ช่วงที่แมลงเยอะก็มุ้ง
อ๋อมีมุ้งด้วยโอ้โห
ติดรอบข้าง
นอน
อืม
อยู่ดีกับผมเหมือนกันเนี่ย
อืม
โอ้นี่ครับ สวยงาม
ไม่ได้ใช้สารเคมี นี่ถ้าหากว่าจะ ฟิลเล่
อะไรนะ
ฟิลเล่
ฟิลเล่คือ
นี่คือพันธุ์ฟิลเล่ผักสลัดพันธุ์ฟิลเล่มันจะแบบ
รสชาติเป็นยังไง
ใบกรอบหวานเหมือนทุกอันครับผม
กรอบหวานเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
ลากอย่างยาว
ฟิลเล่ นี่ครับฟิลเล่ครับฟิลเล่
อืมม้วน
โอ้โห ใบหยักๆเนาะ
กรอบ แข็ง
อ๋อรากแล้วต้องเอาแล้วไม่เห็นมีน้ำเลยคุณจี๊ด
มีครับเป็นแบบบาง
อ๋อน้ำไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เต็มไม่เต็มมันจะไหลของมันไปเรื่อย อืม ใส่รากเข้าไป
เริ่มต้นปลูกมาได้ไงครับ
ก็จากการที่ผม อยากจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ตอนนี้เลือกอยู่ว่าจะปลูกแบบเป็นระบบน้ำหรือระบบดินดี แต่ส่วนตัวเราชอบน้ำเพราะว่ามันรู้สึกมันเย็น ก็เลยมาเลือกระบบไฮโดรโปนิก คราวนี้ พอเลือกระบบการปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยคราวนี้เรามาเลือกอยู่ว่าจะปลูกอะไร ก็มองถึงด้านผักสลัด ซึ่งเห็นความว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนที่แบบ นิยมผักสลัดเพิ่มมากขึ้น แล้วราคามันก็โอเคสวยดีก็เลยลองมาปลูกผักสลัดดู
ปลูกมานานนะครับคุณจี๊ด
ประมาณ2 ปีครับ2 ปี
2 ปี
ก็ไปอบรมมาไปดูฟาร์มอื่นมานู่นนี่นั่น ก็ค่อยๆทำไปครับไม่รีบอะไรขนาดนั้น ก็เป็นความสุขทางใจอะครับเห็นปลูกแค่ตัวจากเม็ดเล็กๆแล้วก็เติบโตมาจนใหญ่เท่านี้แล้วก็มีคนอื่นเขาเข้ามาแล้วก็ชอบกันก็ดีใจตรงจุดนั้น ที่ได้เห็นคนเขาชอบผักที่ตัวเองปลูกไว้อย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ครับฟาร์มของคุณจี๊ดนะครับนี่โอ้โหสวยงามทีเดียวนะครับโอ้โห
เล็กๆเล็ก
เดี๋ยววันนี้ผมจะลองขอคุณจี๊ดไปสักหน่อยเราจะไปทำสลัดกินกันต่อที่บ้านเรานะ
ๆได้เลยครับ
ไม่รู้ว่าจะคุณจี๊ดจะเจียดให้เราได้บ้างหรือเปล่านะครับ
อ๋อ
จองหมดเลยใช่ไหมคุณจี๊ด
จองมาแล้วครับออเดอร์เยอะ
ผมขออย่างละต้นได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ได้
อย่างละต้นพออยู่เนาะ
ได้ครับเดี๋ยวคัดให้เดี๋ยวคัดให้
อย่างละต้นพออยู่เนาะ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะอย่างละต้นนะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับนี่ มีผักของเรานะครับ มีผักอะไรบ้างครับคุณจี๊ด
Green oak red oak butterhead
ไหน green oak อันนี้ green oak
ใช่นี่อันนี้เขียวอ่อน
อันนี้ green oak red oak
นี่ครับแดงๆเลย red
แล้วก็ butterhead
butterhead
3อย่าง
ใช่แล้วก็ green cos
green cos โอ้โหมีซ่อนไว้ข้างในอีก
อืม
โอ้โหนี่
ใบใหญ่
ก็ได้มาแล้วนะครับนี่ครับ มี4อย่างนะครับไม่รู้ชื่ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวลองกลับบ้านไปทำเมนูอร่อยๆทานกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของน้าโด้ด้วยนะครับสวัสดีครับ